ทุกคนค่ะจากช่อง SunySay ตอนนี้อยู่ที่วันดังยอกหรือว่าสถานีรถไฟใต้ดินวอนวันดังนะคะที่โกยาง วันนี้จะลองเข้าโซล คนเดียว นะคะ จะไปที่เอ่อ อะไรนะเมียงดง เราจะรอดไหม มาถึงเมียงดงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นถนนเอ่อ Walking Street เมียงดง เฮ้ย ก็จะมีคนต่างชาติ เริ่มเห็นคนต่างชาติ ไม่ใช่เริ่มเห็นหรอก มีคนต่างชาติเลยที่ถนนตรงนี้ เฮ้ย อากาศหนาวค่ะ เย็นๆ เมียงดง Walking Street อ๋อ นี่ เริ่มรู้สึก ถึง เหมือนแบงคอกอะ หมายถึงว่ามันมีคนต่างชาติ มีความหลากหลาย เลิศ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย น่ารัก ก็จะลองหาอะไรกินสักอย่าง อุ๊ย ป๊อปมา อันนี้น่าจะขาย ขายต็อกกี มันดู มันดูคือเกี๊ยว นี่โอลิฟยัง แต่ว่าแถวบ้านก็มีโอลิฟยังเหมือนกัน ก็จะไม่แวะดูนะคะ อากาศเย็นมากค่ะ มาจนได้ มาถึงจนได้ค่ะ ครั้งแรกที่ ฝึกนั่งรถไฟใต้ดิน มาจากโกยาง สถานีต้นทางที่เรามาก็คือวอนดังยอกหรือว่าเอ่อวอนดัง station นะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็น เมียงดงยอกหรือว่าสถานีเมียงดง อันนี้อะไรเนี่ย มันทาง ว่าจะลองหาอะไรกินสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้จะกินอะไร เพิ่งกินข้าวมา นี่ค่ะ ก็จะเริ่มเห็นความหลากหลาย ทางเชื้อชาติบ้างแล้ว อันนี้ขายอะไรเนี่ย อ๋อ เกาลัด แล้วก็ข้าวโพด เดี๋ยวจะลองเดินทะลุไปที่ เอ่อ นัมซานหรือว่าไอ้ตรง ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ โซทาวเวอร์นะคะ มันไม่ไกล เราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่ง คิดว่ามันน่าจะเดินลัดไปได้ แต่ว่า ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นไหม เพราะว่าตั๋วขึ้นก็แพงอยู่เหมือนกันค่ะ เฮ้ย ด้วยความที่มันอากาศเย็นแล้วมันครึ้มด้วยค่ะ ทุกอย่างมันดูเหงาไปหมดเลยคุณน้า ใช่ เอ๊ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้คือ อ๋อ โบสถ์ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดีกว่า อันนี้คือโบสถ์ที่เมียงดงนะคะ อือหือ บรรยากาศก็ครึ้ม แล้วมันก็หนาวด้วย ความรู้สึกที่หนาวกับบรรยากาศที่ครึ้มกับต้นไม้แห้งๆที่ไม่มีใบ แล้วก็ ทางเดินที่ขึ้นเนินแบบนี้ สุดยอด อืม ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า เขา ทำอะไร แต่รู้ว่านี่คือโบสถ์ เขียนว่าอะไรไหม ภาษาอังกฤษไหม อ๋อ ที่นี่คือโบสถ์ ไม่แน่ใจว่าโบสถ์อะไร พอดีเดินมาที่ เอ่อ ตรงเมียงดงอะค่ะ ถนนเมียงดง แล้วก็มาเจอก็เลยลองเดินเข้ามาดู บรรยากาศรอบๆ ตอนนี้มือแข็งแล้วค่ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ เหมือนคนเข้าไปข้างในได้ เราไม่รู้ว่าเราเข้าได้หรือเปล่า เพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนพุทธ คนค่อนข้างเยอะ มาที่นี่ <laughs> รู้สึกดีค่ะ เมื่อมันเห็นคนต่างชาติ มันรู้สึกว่า เอ้ย เหมือนฉันไม่ได้เดียวดาย ยังมีคนชนชาติอื่นที่อยู่ที่นี่ สิ่งที่ซื้อก็คือ <laughs> แบบ ที่แบบอันเล็กๆ ก็จะกินสักหน่อย แล้วก็จะไปหาอะไรอุ่นๆกิน แล้วก็จะเดินเล่นสักหน่อย แล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าบ้านไกล หนึ่งชั่วโมง จากโซลไปที่โกยางไปที่บ้านใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง โดย เอ่อ รถไฟใต้ดิน ก็เลยว่าเดี๋ยวอาจจะกินนิดหน่อย โอ๊ย มัน มีรสชาติอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ ทุกคนกันไป เดี๋ยวชิมอันแรกก่อน อร่อย ข้างหน้านั้นก็จะเป็น เอนโซทาวเวอร์นะคะ เขานำสาย